ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง หนึ่ง สิงหาคม ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังโดย เราไปชมกันเลย ใบนี้ครับก็เป็นแนวทางหลักร้อยดับ ดับหลักร้อย ดับตัวเดียวหลักร้อย ก็แบ่งปัน อดีตก็ดับ พัน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับห้า ดับห้า ตัวเดียวนะ แบ่งปันดับตัวเดียวห้าดับห้าตัวเดียว อดีตก็พัน ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง วิ่ง ร้อยสิบหน่วย แบบสามตัว สามสองสี่ก็ผ่านสองผ่านสี่สองสี่หกก็ผ่านสองนะ ในท่านใหม่นี้ครับผม แปดศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้า แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสามตัว แบ่งปันสามตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทาง แปดศูนย์ห้า ต่อไปครับผม ใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง วิ่งร้อยสิบหน่วยแบบสามตัว ก็แบ่งปันสามสี่ห้า แบ่งปันสามแบ่งปันสี่แบ่งปันห้า ก็แบ่งปันสามตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผม ท่านผู้ชม ใบนี้ครับวิเชืยร สิบหน่วย บนแบบสี่ตัวนะแบบสี่ตัว ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สองและก็สาม ก็แบ่งปันสี่ตัว แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้วันนเรศวร หนึ่ง สาม หก เจ็ด หนึ่ง สาม หก แล้วก็เจ็ด ก็แบ่งปันสี่ตัว แบ่งปันสี่ตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลัง เจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง วิ่งตัวเดียวหลักสิบ วิ่งตัวเดียวหลักสิบนะ แบ่งปันหก แบ่งปันหกตัวเดียว อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหก แนวทางที่แล้วก็แบ่งปัน สองก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหกตัวเดียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปันแนวทางหลักร้อยนะหลักร้อยแบบห้าตัว สาม สี่ห้าเจ็ดหนึ่ง สามสี่ห้าเจ็ดหนึ่ง ก็แบ่งปัน เบ่งปันห้าตัวนะแนวทางหลักร้อย นอนฟ้าในขวดแก้ว ท่านก็แบ่งปันสอง ก็แบ่งปันหลักร้อยห้าตัวนะท่าน ก็มีหลุดบ้างนะมีหลุดบ้างนะท่านผู้ชม มีหลุดบ้าง ต่อไป ดับสิบบนตัวเดียว ใบนี้ก็เป็นแนวทางดับหลักสิบตัวเดียว ก็แบ่งปันดับเจ็ด แบ่งปันดับเจ็ดตัวเดียวนะ อดีตที่ประพันธ์มาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเจ็ดตัวเดียวนะเจ็ดตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางหลักหน่วยดับแบบ สองตัว ดับหลักหน่วยนะไม่ใช่เด่นนะดับนะ ส่วนนี้ก็เป็นอดีตที่ประพันธ์มา สรุปแล้วดับพัน ในทันใหม่นี้ครับผมเบ่งปันดับ ห้าศูนย์ เบ่งปันดับห้าแล้วก็เบ่งปันดับศูนย์ เบ่งปันดับสอง เบ่งปันดับสองตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง หลักสิบคู่ขี้หลักสิบคู่ขี้ ก็แบ่งปัน ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันเป็นคู่นะ คู่ก็คือศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะ อดีตมีหลุดบ้างนะท่านผู้ชมมีหลุดบ้างผ่านบ้าง เดี๋ยวทันใหม่นี้ครับผม ก็แบ่งปันสาม สี่ หก แปด ศูนย์ สาม สี่ หก แปด ศูนย์นะ ก็แบ่งปัน แบ่งปันห้าตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ วิเชืยร สิบหน่วย แบบสี่ตัว สี่ห้าเจ็ดศูนย์ สี่ห้าเจ็ดศูนย์นะ ก็แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณา อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยนะยินดีด้วยท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยนะ ต่อไป ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางครบบุญ และก็คู่ตดบุญ ก็แบ่งปันศูนย์สาม ศูนย์ห้าหกเก้า ศูนย์สาม ศูนย์ห้าหกเก้า และก็ในทันครบบุญ สามศูนย์หกห้าเก้า ศูนย์สามหกห้าเก้า และก็จับชุด สามศูนย์หก สามศูนย์เก้า สามห้าหก สามห้าเก้า ศูนย์ศูนย์หก ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์ห้าหก ศูนย์ห้าเก้า สามศูนย์สามหก สามเก้านะ ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันอย่างเรียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง คู่สองตัว สิบหน่วย หลักสิบ หกเจ็ดแปดหลักหน่วย หกสองสามสี่ หกสองสามสี่ จับคู่ก็จะได้แปดหก แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เจ็ดหก เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ หกหก หกสอง หกสาม หกสี่ ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปันทานชุดสามตัวห้าหก สามห้า สี่ห้าศูนย์ จับชุดห้าสามสี่ห้าสามห้า ห้าสามศูนย์ห้าห้าสี่ ห้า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 ศูนย์ ก็ไล่ไปนะท่านผู้ชมนะแบ่งปันหลายชุดนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะท่านผู้ชมแนวทางที่แล้วเนาะ สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชมเนาะสรุปแล้วผ่าน ผ่านสามตัวคูณหกประตูนะ แนวทางใหม่นี้ก็ตามนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ร้อยสิบหน่วยจับชุดนะต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางล่าง ก็แบ่งปันสองสูตรนะหกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปดและก็เก้าศูนย์ อดีตก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหกเจ็ดแปดและก็เก้าศูนย์ ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่ง ปัน ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะเป็น กำลังเจอกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง สุขเด่นเหนือหลักสิบสูตรเด่นเหนือหลักสิบนะ ก็แบ่งปันศูนย์ห้าแบ่งปันศูนย์แบ่งปันห้า อดีตที่แล้วผ่านมีหลุดบ้างนะ มีหลุดไป บนบ้างเนาะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันศูนย์ห้า มีหลุดไปหลักร้อยนะท่านแนวทางหลักสิบบนนะ ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางหลักร้อย คงที่ แบบเก้าตัวนะหลักร้อยคงที่แบบเก้าตัว ขาดสี่ตัวเดียวนะขาดสี่ตัวเดียว ขาดสี่ตัวเดียวนะศูนย์หนึ่งสอง สามห้า หกเจ็ดเก้า ขาดสี่ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ ดับบน ดับบนตัวเดียว อดีตก็ดับผ่านนะท่านผู้ชมอดีตก็สรุปแล้วดับผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันดับแปดนะดับแปดตัวเดียวเนาะ ดับตัวเดียวแปดดับแปดตัวเดียวก็ขอบคุณอย่างมากเลย ต่อไปครับผมใบนี้สิบล่างราชนุช จับคู่กับ ท่านท่านทอน หลักหน่วยล่าง เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าคู่เดียว กลับตัว คู่เดียวกลับตัวนะ ต่อไป ครับผมใบนี้ เต็มสิบหน่วยบน แบบแปดตัว K สิบสาม แบ่งปันเก้าศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ด เก้าศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดนะ ขาดสองกับแปด ขาดสองกับแปดท่านผู้ชม ต่อไป ใบนี้ก็เป็นแนวทาง สูตรสองตัวล่างนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้กระผมสามสี่สามสามสามสองสามหนึ่ง สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปด สามเก้าสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด สี่แปดสี่เก้า เบ่งปันแนวทางคู่สองตัว สองตัวล่าง อดีตที่แล้วผ่านตรองนะสองหกนะ ก็ผ่านชุดบนสองตัวด้วยสองสี่ สองหกและก็สองสี่ ต่อไปครับผมใบนี้เบ่งปันแนวทางเด่นล่างแบบสองตัว เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ อดีตที่ประพันธ์มาก็สรุปแล้วผ่านนะ ในทันใหม่นี้ก็เบ่งปันเจ็ดสี่ท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้หลักร้อยหลักหน่วยแบบ แปดตัวนะ หลักร้อยหน่วยแบ่งปัน สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งดับแล้วศูนย์สอง ดับศูนย์และก็สองนะท่านผู้ชม ใบนี้ครับผมอีกหนึ่งแนวทางครบล่างชนสามสูตรนะสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งที่สองที่สามชน สามสี่เจ็ดเก้าจับคู่สามสี่สามเจ็ดสามเก้าสี่เจ็ด สี่เก้าสี่สามเจ็ดเก้าเจ็ดสาม เจ็ดสี่เก้าสามเก้าสี่เก้าเจ็ด รวมสิบสองชุดเป็นแนวทางนะก็ ขอบคุณอย่างมากครับผม ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะเราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม